มาพบกับพี่น้องปริศนาโรงเรียนมหาเวทภาคที่ 2 กับ ตอนที่ 4 กันเลยนะครับ เรื่องมานะฮะทัศยานะฮะก็ได้รู้ตัวตนที่แท้จริงของสาวผมแดงแล้วครับ นั่นคือลีน่านั่นเองนะครับ แล้วเธอก็นะฮะก็ได้คิดจะ กำจัดทัศยาทิ้งนะฮะ แต่เธอนะฮะก็ทำไม่ได้นะฮะก็ได้โดนทัศยาจับตัวได้นะครับ แล้วเธอนะฮะก็ได้เรียกให้ลูกน้องของเธอนะครับออกมาช่วยนะครับ แต่มิยุกินะครับที่มากับอาจารย์ของทัศยานะครับ ก็ได้เข้ามาช่วยไว้ก่อนนะครับ ลีน่านะฮะที่ลูกน้องของเธอนะฮะโดนจัดการไปหมดนะฮะเธอก็เลยพูดขึ้นนะฮะ3-1นี่มันไม่แฟร์นี่ แล้วทัศยานะฮะก็ได้ยื่นข้อเสนอนะครับ เดี๋ยวฉันจะดวลกับเธอเอง ถ้าฉันชนะเธอต้องตอบคำถามของฉัน แต่มิยุกินะครับก็ได้พูดขึ้นนะครับ ท่านพี่ขอน้องเป็นคนดวลเองได้ไหม คนที่คิดจะฆ่าท่านพี่ น้องไม่มีวันยกโทษให้เด็ดขาด อาจารย์ของทัศยานะครับ ก็ได้ขอเป็นกรรมการให้นะครับ และขณะที่กำลัง จะประกาศเริ่มการต่อสู้นะครับ ทัศยาก็ได้ขออนุญาตก่อนนะครับ เพื่อที่จะมาปลดปล่อยพลังให้มิยุกินะครับ มิยุกินะครับ หลังจากที่ทัศยาปลดปล่อยผนึกออกให้นะครับ ก็ได้ปลดปล่อยบังไคออกมานะครับ แล้วนะครับ อาจารย์ของทัศยาก็ประกาศเริ่มต่อสู้นะครับ ทั้งสองนะครับ สู้กันอย่างสูสีนะครับ แล้วก็ไม่มีใครได้เปรียบกันนะครับ แต่ที่สุดนะครับ ทั้งสองนะครับ ก็ได้ปลดปล่อยบังไคออกมาทั้งคู่นะครับ ทัศยานะครับที่เห็นท่าไม่ดีนะครับ ก็เลยต้องเข้าไปขวางไว้นะครับ ขณะที่ทัศยานะครับกำลังคิดว่าจะเอายังไงดีนะครับ ลีน่านะครับก็ได้พูดขึ้นมานะฮะว่าฉันเป็นคนแพ้เอง คืนสู้ยังไงฉันก็ถูกกดดันให้แพ้อยู่แล้วนะครับก็ได้พูดขึ้นมาอีกนะครับว่าฉันจะตอบคำถามนาย และคำตอบจะมีแค่ yes กับ no เท่านั้น และคำตอบที่ฉันตอบไม่ได้ ฉันจะไม่ตอบอะไรทั้งนั้น แล้วก็ตัดมาที่ห้องนอนของลีน่านะฮะเธอกำลังร้องไห้นะฮะแล้วลูกน้องของเธอนะฮะก็ได้ถามว่าเธอเป็นอะไรนะฮะ แล้วเธอก็บอกนะฮะว่า ฉันเป็นถึงหัวหน้าสูงสุด แต่กลับมาแพ้ให้กับเด็กนักเรียนม.ปลายนี่มันน่าอายมากเลยนะครับ ก็ได้ถามลูกน้องของเธอนะครับว่า สำนักงานใหญ่มีคำสั่งอะไรมาใหม่บ้างไหมแต่ลูกน้องเธอนะครับได้ตอบว่าตอนนี้ยังไม่มีค่ะ แต่มีเรื่องที่อยากแจ้งให้คนที่บาดเจ็บเมื่อคืน
สี่ทราบ
มีคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัส จึงไม่สามารถกลับมาทำภารกิจได้ เราจำเป็นต้องหาสมาชิกใหม่เข้ามาแทนค่ะ แต่เห็นทีค่อนข้างยากที่สตาฟจะส่งกำลังเสริมมามากกว่านี้ค่ะ และลูกน้องของเธอนะฮะก็ได้บอกอีกนะฮะเกี่ยวกับเรื่องจอมเวทระดับยุทธวิถี หน่วยอื่นก็ยังไม่ได้ข้อมูลมาเพิ่มเลยค่ะ พอพูดถึงหน่วยอื่นนะฮะลีน่าก็เลยถามขึ้นนะฮะพักนี้ไม่เห็นเนียเลย ลูกน้องเธอก็เลยบอกนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เลียจะไปที่โรงเรียนของคุณค่ะ ไปเรื่องงานนะคะ รู้สึกจะไปนำส่งอุปกรณ์ตรวจวัดเกี่ยวกับ CAD นะคะ ก็ตัดมาที่ชิสึนะครับที่อยู่อเมริกานะฮะ เธอได้ให้เพื่อนของเธอคนหนึ่งนะฮะไปสืบข้อมูลนะครับที่ทัศยะนะฮะ ได้บอกให้เธอไปหาข้อมูลมาให้ เพื่อนของชิสึนะฮะก็ได้บอกนะฮะว่าข้อมูลที่ชิสึให้ไปหาน่ะมันถูกปิดบังไว้ในระดับสูงสุด แต่ที่รัฐ เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมามีการทดลองสร้างและทำลายไมโครแบล็คโฮลที่มีพื้นที่อยู่บนมิติพิเศษ และภาพนะครับก็ตัดมาที่โรงเรียนนะครับ ทัศยะนะฮะก็ได้เรียกทุกคนมาประชุมนะครับ คนนะฮะก็ได้ถามทัศยะนะครับว่าเรียกมาอะไรนะครับวันอาทิตย์ แต่ทัศยะนะฮะก็ได้บอกนะครับว่าผมมีเรื่องจะมาแจ้งให้ทราบ แล้วทุกคนนะฮะก็ได้พูดนะฮะขอฟังหน่อย ทัศยะนะฮะก็ได้บอกนะครับ หลังจากที่ได้ตามเบาะแสคนร้ายนะครับ เมื่อคืนนะฮะก็ได้ทราบนะครับว่า ดูเหมือนคนร้ายจะเป็นจอมเวทที่หลบหนีออกจากหน่วยกองทัพ USNA ที่ทัศยะบอกนะฮะทุกคนก็พากันตกใจนะครับ มิกกี้ก็ได้ถามนะครับว่าระเบียบวินัยของหน่วย USNA นี่หละหลวมลงหรือเปล่า แต่ทัศยะนะฮะก็ได้ตอบนะครับว่าตรงกันข้ามมากกว่า ทัศยะนะฮะก็ได้พูดต่อนะฮะพาราไซต์ทำให้มนุษย์เปลี่ยนสภาพไปใช่ไหมล่ะ ถ้าหากการเปลี่ยนแปลงนั้นมีผลต่อสภาพจิตใจด้วยไม่ใช่แค่ร่างกาย ถ้าค่าการนิยมจะเปลี่ยนไปตามถูกกาฝากด้วยก็ไม่แปลก มิกกี้นะฮะก็ได้ตอบนะครับ เรื่องนั้นมันก็จริง หลังจากนั้นนะฮะทัศยะก็ได้ขอตัวกลับไปก่อนนะครับ ระหว่างที่ทัศยะเดินทางกลับนะครับ มิยุกิก็ได้ถามทัศยะนะฮะ ท่านพี่กลุ้มใจเรื่องอะไร เรื่องนีน่าหรือเปล่า ทัศยะนะฮะก็ได้ตอบนะฮะ ปกปิดมิยุกิไม่ได้จริงๆเลยนั่นแหละ ก็จบนะครับกับพี่น้องปริศนาโรงเรียนมหาเวทตอนที่ 4 นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ